ใส่
ไปสองพอ
ไปใส่ครับนี่ ไปใส่
ใส่กุ้ง
กุ้งใส่แบบใด อิหยังเขาเอิ้นนี่ อิหยังนี่
แนวดักกุ้ง
แนวดักกุ้ง ไปลองเบิ่งดิ
กล้วยเขามาลงมาได้ลงเลย นี่ผมลงดอก
ทำแล้วเนาะ
เอาแค่นี้บ่
ใช่เลยแล้วเลย
นี่บ่
เออ
ตั้งไว้อีกสิบ่
ตั้งไว้สิวะ
ใส่เหยื่อหยังนี่ หัวอาหาร
ข่อยแห้งคัก
โอ้ สายลง ยูทูบ
สายสายโหปึ๊บ ทีม มืออื่นมายาม
พยายามมันปีนของก็ไม้มาเสียบไว้
เทื่อกุ้งเขาหลายบ่
บอย มันแปลงสูตรมัน เลือกเลย
โอ้ยปลาเขายังจะบลูดเลย อยากบ่วงอยู่ก่อน
อ๋อเขามันสิบรูดบ่
ไอ้ข่อยปะ
บ่ใช่ก็ได้นะ
ครึ่งครึ่งๆให้เหงื่อมันลอยอยู่กลาง ทางหน่วยแห่งง่ายจำโยนเลย อืม
ยังออกยังออกยังออก
ใส่เบิ่งดูกลางยังไง อ๋อ
โอ้คือใส่ไก่กัน
ไก่ใช้เดี๋ยวก็แก้ไว้ไก่สิ
อื่นมายามสิเป็นจังไดเด้อถ้าเบิ่งผลเด้อ
ไก่โพด
นี่แหละ
อืม
โอ้ เฮ้ยบอกว่ามันรูปเอียงฮะ
เวียง
อืม
เออไม่ย้ายกระถือแล้วเขาก็ว่า
ไปสิมายามนำ มาสายบ่นี่
พอแล้วให้มายามกันสิครับ
เออมายามมาเบิ่งผลมาเบิ่งผลเด้ ติดตามผล
โอ้ของเก่าลูกสนั่น
มีข่วยลงน้ำเด้นี่ เบิ่งแล้ว กิน ห้อยตีนเต็มมาเนี่ย
เขาเจ้าร้อยลูกนี่สิ อันนี้สิขาดแห้งโค
ใส่เหงื่อ เวียง ปับจ๋อม
ว่าคือตื่นแต่บัด ยามัน นี่แหละ
ตื่นไปบ่ พักไปอีกวันนี้หน่อย ย่านเปียกที่ละเพิ่นตานี่
นี่
เอาเรื่องกูเปียก ลงไปก็ได้
นี่เออ ขอกระต่อใหม่ไปรู้แล้วเว้ย
ลงท้าหนึ่งเลยนะเว้ย
ฮะ กระต่อใหม่
สิมีบ่สะนี่ลองมึงดิ เบิ่งลองเบิ่ง อื่นมาเบิ่งผลงาน สิได้ก้อยบ่สิได้ก้อยเต้นบ่นี่ เนี่ยเพิ่นบ่อยากเปียกเพิ่นเปียกจ้อย
เดี๋ยวแล้วก็ลงขาเดียวเนาะ โอ้ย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 
กล้วยเหลือจะหลังกล้วย
ยังเหรอวะเหยียบกุ๊บ
เหลือหลังเดียว
เดี๋ยวคนละหลังเหรอ
อืม
ใส่ที่กันโพดหรือเปล่าก็บอกจากคุณมาพี่ควร เนี่ย
เดี๋ยวทางที
เอออันอยู่ติด
มามาพี่อีกมาพี่อีกของโตน่ะ
แต่มาทางผีจักโตเนี่ยแฝง
ห่างโพด
ผมไปลงเนาะโอ้
<laughs> แสดงเพิ่นมาใส่บ่อยอยู่ได้มีไม้ปักอยู่นี่
ใช้มองหาอยู่หากินเนาะ
ของใส่ไปเบิดอะหัวตาหลวง
เด้ เดี๋ยวมื้อหน้าไปใส่สาเฮา บ่มีสาเฮาดอกว่า
มุ่งนี่บ่เขาทั้งปลาทั้งหยัง
บ่มุ่งนี่บ่ เออ
น้ำแม่ลูกว่าสิไปเอา
แล้วแล้วของข่อย
เก็บผักติ้วฟังนั่นมา ผักติ้วเที่ยได้กินก็ลาบนั่น
เนี่ยเหรอ
ไปไปต่อเฮา
เจจอย
มาอีกบ่อหนึ่ง เพิ่นรับเป็นจั่งใดเพิ่นคือว่าบ่อนี้ มีที่เด็ดว่าซั่น เออครับ มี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 ตัวใหญ่เด้อเนาะเดี๋ยวเราไปเทร่วมกันเบิ่ง
หามันเพิ่นหวาน
เออตัวนี้ พอได้พอได้ เอาดู ของเจ้าเป็นจั่งใดของเจ้า ตัวนี้แฮ่งอลังการงานสร้างเลย
โอ้บ่หือบ่
บ่เข้าวะ เออ
มีประตูนี่เป็นเนื้อเราพันโล
มีพอโตเหงือกก็หาย
ฮะ
เหี้ยก็หาย้
โอ
เอาจะเฮ็ดจังไรอ่ะ
อาหารหายไปแต่บ่มีกุ้งจักตัว
อืม
จะเฮ็ดเล่นบ่
เฮ็ดเล่น <laughs> มันขาดหรือเปล่าโอ้ย
บ่ขาดนะ
บ่ขาดมันก็สิมีจักตัวนี่ไหม
เอาไป
เอาเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งตัวนี้ดิ
โอ้ยมันหลอด
เอายาม
ยามให้เพิ่นได้นะเบิ่งก่อนนะ
น่าเป็นผู้ยามมาจาก
อาจจะบ่แม่น
อย่าเพิ่ง
ลองเบิ่งกับคนยามอยู่คือเปล่า เป็นน้ำคนใส่เหยื่อบ่
เด้ เขาอยู่หั่น
เออมีแน่ตัวนี้
เขาอยู่
ใช่
นี่ งับลงตี
สิบ
เดี๋ยวสิซันให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
อืม อืม อ๋อตัวบ่ใหญ่
ถูกพ้อย
กุ้งฝอยกุ้งฝอยแท้ๆ อืม โอ้
เอาเอาติดกล้อง
มีนะครับ อืมอ่ะ กุ้งฝอย
เอาคือเอาหน่อยก่อน กำไว้เลย
ฝอยแท้ๆว่ะ เดี๋ยวเบิ่งเจ้า
เออ
ตัวนี้ดิ
ยำบังหมานข่อยเนาะ
โอ้คัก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 
ใส่เออตัวนี้
มันสุดยอดเลยครับบังเลย นี่แหละบังหวาน
มันต้องแบบบังนี่แหละนี่นี่
มา
เอา
นี่ครับโคโยติ
จับไปจังสิ จับไปจังสิจังสิเฮีย มันหน่อย
โคโยตี้ เขาทาเลยตัวนี้
นี่แหละบังสิข่อยว่าบังเล็ก
อืม
<laughs>
อืม
บังเล็กมันจะบ่ค่อยบ่ค่อยผ่านนะ
บ่ค่อยพลาด
ใส่ใส่ก็คือกัน ง่าง่ามันสิสูงขึ้นนะ
อืมมันเข้าได้
มัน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 สิบ่ค่อยเต้นออก
พวกนั้นง่าต่ำดิ
แม่นพวกนั้นหาตำ
อืม เอาดู
ตอนนั้นม่วนซื้อ
แก้มือดูเจ้า เป็นยังไงตัวนี้โยนสองรอบหนึ่งว่าน
เออ
มิดอิ่มซิม
เขาอยู่
ใส่บังสันมั้ย
ปดสั่นสั่นปดแล้วก็สั่นสั่น
อืม
เดี๋ยวไปเต้นออกก่อนฮะ มีอยู่นะหลายนะ
เออ
เออมันเต้น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้หลายอยู่
โอ้เต้นออกเว้ย
มึงเดียว
สั่นสั่นสั่นลงตอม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 
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ตัวนี้
ยุบไปยุบไป
อืม
เออแล้วก็ยุบไปวัน
ครับโคโยติ เมนูได้ครับนี่ ก้อย ก้อย
โอ้ยบักเกาะอะไรดิ
เราก็ได้เมนูเช้า ก้อยกุ้ง เดี๋ยวไปเบิ่งเทร่วมกันเนาะครับ
มันเจริญด้วยทางป้านมันไม่ได้ เออมันไม่ได้กู้ แต่ตัวหัวใหญ่ แต่บ่มี แต่ละ
อืมเป็นแท่ง
ได้เติบอยู่เนาะเป็นถ้วยเฮือนแล้วเนาะ
ฮะ เดินมันบ่
ง่ายก็ได้
เรื่องแกนตาดำอย่างเนี่ย เชิงระบาด หมอเลยเป็นยังดี โอ้ยไปเมืองไปหนาเขา เออเมื่อหนาแล้วมันไปเมืองเขา
รถหาเงิน
เจ็ดออกโอ้ย ได้แหละพออผู้ตรวจงานเอา สังฆทาน
ไปเลยได้ไปหน้า มาซาลิงเตียวไปหน้าดง
แน่ลืมมัน
เปียก
ให้เจนี่มกินตัวนั้น
ไปหมู่บ้านนี่ยังหมด จ้างบริสุทธิ์เราก็บ่ได้กิน เขาก็บ่ได้กินบ้าน หิว ลอยแต่ผุนมาโลดนะ
ครับ